ขอแนะนำร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม PUBG Mobile และเกมอื่นๆ อีกเพียบ ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี การันตีด้วยผู้ใช้ สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ทางเพจ Gas Top Up สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @gastopup อย่าลืมแอดด้วยนะคะ จงถวายดวงเกลือซะ <laughs> ทุกคนหมดกันไปเท่าไหร่กับ Attack on Titan ในรอบนี้นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเส้นทางสู่รางวัลนะคะ หรือว่าภารกิจกิจกรรมมินิ อาร์ พี เนาะ สามารถปลดล็อกไปได้จนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมก่อน เจ็ดโมงเช้านะคะ ก่อนจะไปดูภารกิจจะบอกว่าสามารถส่งหรือรับจากผู้เล่นอื่นก็ได้นะคะ แต่มันจะมีเงื่อนไขนะคะสำหรับผู้ส่ง กรณีที่ใครเนี่ยกดส่งนะคะ เขาสามารถส่งได้แค่กำหนดนะคะ สูงสุดได้แค่ ห้า ไอ ดี หรือว่า ห้า ครั้งนะคะ กดส่งได้แค่ ห้า ใบเท่านั้น แล้วก็จะต้องเป็นเพื่อนเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ก็ ห้า วันเนาะ เขาจะไม่นับตามระยะเวลา ห้า วันนะคะ จะนับตามครบชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงอย่างที่บอก แล้วก็ค่าความสนิทจะต้องมากกว่า ห้าสิบ แต้ม เลเวลตัวละครก็จะต้องสูงกว่า สิบ เลเวลนะคะ ในเรื่องของค่าความสนิทนั้นก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขระหว่างผู้รับและผู้ส่งนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยเราจะไม่พูดถึงเรื่องการขาย แล้วก็พี่ก็ไม่ได้ขายนะ เราจะพูดถึงการรับและการส่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าหากพูดถึงเรื่องการขายเนี่ย มันจะเป็นข้อกำหนดนะคะ ที่ร้ายแรงสำหรับทางเกมเนาะ ใครจะรับที่ไหนนะคะ หาผู้ส่งที่เขามีเครดิตดีๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่มีเครดิตก็อาจจะโดนเกลียนกันได้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูเรื่องของค่าความสนิทกัน ค่าความสนิทเนี่ยเราสามารถดูได้ตรงที่รายชื่อของเรา เมื่อเป็นเพื่อนกันแล้วนะ เรากดดูที่ตรงรายชื่อเพื่อน มันจะมีรูปหัวใจตรงใต้ชื่อแคลนนะคะ อย่างอันนี้เนี่ย อย่างพี่กับน้องของ ยู เอ็ม เนี่ยก็มีค่าความสนิทอยู่ที่ หกร้อยสอง อันนี้ก็คือสามารถส่งได้ละ เราสามารถตกลงนะคะ ว่าเราจะกำหนดเงื่อนไขของค่าความสนิทอย่างไรบ้าง ในการส่งก็สามารถส่งได้แบบเสียค่าคะแนนความนิยม บางคนก็อาจจะต้องเสียเงินเพิ่ม หรืออาจจะต้องเสียของเพิ่มนะคะ เราก็กดไปที่หน้าโปรไฟล์ของเพื่อน มันจะมีรูปไก่อยู่มุมขวาล่างนะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์ จิ้มเข้าไป อันนี้เนี่ยในแต่ละอย่างเขาก็จะมีคะแนน แบบฟรีเนี่ยไม่มีนะ เห็นไหมทุกคน ข้างบนจะเป็นความนิยม ข้างล่างจะเป็นความสนิทนะคะ อันนี้ก็ไม่มี แบบฟรีนี่คือไม่มีความสนิทเลย มีแต่ค่าความนิยมเท่านั้น แล้วก็จะมีเริ่มตั้งแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยค่าความสนิทได้แค่หนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็สี่นะคะ เนี่ย เนี่ยมันจะมีแต้มบอกทุกชิ้นเลย อย่างรถอันนี้ก็จะมีความสนิทถึงสิบเลย แต่ที่จะได้เยอะกว่านั้นแล้วก็เป็นของฟรี กดไปดูที่ความสนิทตรงนี้ ใครที่มีดอกกุหลาบอยู่นะคะ ก็ในแต่ละชิ้นก็จะมีความสนิทเหมือนกัน อย่างอันนี้ก็สิบคะแนน กุหลาบใหญ่ก็ยี่สิบคะแนน แต่ถ้าใครไม่อยากเสียของพวกนี้เนี่ย ก็สามารถไปตกลงนะคะ ในทางด้านของการกดไลค์โมเมนต์ วันหนึ่งเนี่ยเราสามารถกดให้เพื่อนนะคะ ขอบสำหรับคนที่เขาจะส่งเนี่ยได้สิบโพสต์ด้วยกัน หนึ่งโพสต์นะคะ จะได้หนึ่งคะแนนค่าความสนิท ก็สามารถได้รับสูงสุดถึง ยี่สิบ นะคะ เพราะว่าคนส่งก็สิบ คนรับก็สิบนะคะ ก็หนึ่งวัน ยี่สิบ โอ้ย กว่าจะถึงก็ห้าวัน ยังไงก็ได้ ห้าสิบ คะแนนอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นแบบกดฟรีไม่เสียอะไรเลยนะคะ เนี่ยกดตรงหัวใจนะคะ หนึ่งโพสต์ต่อหนึ่งคะแนน ก็ประมาณนี้ทุกคน แต่ถ้าใครมีไก่มีค่าความนิยมอยู่ก็สามารถส่งแบบนั้นก็ได้นะคะ มันก็จะไวขึ้นไม่เสียเวลานะ โอเค อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของการตกลงนะคะ อย่างระหว่างผู้รับและผู้ส่ง เรามาดูในทางด้านของการทำภารกิจกันต่อเลย มันจะมีภารกิจบางตัวเนาะที่จะสามารถทำยากนิดนึง หรืออาจจะต้องเสียเวลาทำนิดนึง แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ คะแนนที่เราจะได้รับนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าคะแนน ซึ่ง เอ่อ ในการอัพเลเวลเนี่ย ในแต่ละภารกิจจะมีเหรียญคะแนนบอกอยู่นะคะ อย่างออนไลน์เนี่ย ครบ หกร้อย นาทีนะคะ จะได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญคะแนน การทำภารกิจก็คือ สองร้อย คะแนนต่อหนึ่งเลเวลนะคะ ภารกิจกิจกรรมเนี่ย ก็จะทำง่ายๆไม่ยากนะคะ ก็คือล็อกอินตามระยะที่กำหนด การเล่นในเกมนะคะ ตามที่เขาระบุ ภารกิจต่อไปเป็นภารกิจท้าทาย กดไลค์เพื่อนร่วมทีม ก็คือหลังเล่นในเกมเสร็จก็ทำการกดไลค์ให้ทุกคนนะคะ ก็จะนับเป็น หนึ่ง เกมต่อหนึ่งครั้ง การฟื้นฟูอันนี้ก็คือการพันยาหรือว่าการใช้ไอเทมยาในเกมนั่นเอง การกำจัดผู้เล่น ห้า คนขณะวิ่งในเมโทรหรือคลาสสิก ก็เล่นทั้งในแบบเมโทรหรือคลาสสิกก็ได้ในขณะที่เราเคลื่อนไหวอยู่นะคะ อาวุธใดก็ได้สำเร็จ สองเกมพร้อมเพื่อนในเมโทร อันนี้สำหรับพี่ก็จะยากนิดนึง เพราะว่าพี่เล่นคนเดียวนะคะ ก็เลยแบบเนี่ยยังไม่ผ่านเลย จะบอกว่าเราสามารถทำในโหมดคลาสสิกแบบจัดอันดับหรือไม่จัดอันดับก็ได้นะคะ ถ้าใครที่แบบว่า มีความระแวงเกี่ยวกับโหมดจัดอันดับก็ไปเล่นในไม่จัดอันดับนะคะ แป๊บเดียวก็เสร็จละ มีอะไรอีก อืม อันนี้ก็ไม่ยากเหมือนกันก็คือเล่นในเกมนะคะ แล้วก็จะมีภารกิจพิเศษ ซึ่งเป็นอะไรที่พิเศษนั่นแหละเนาะ อย่างที่เขาบอก ก็เล่นตั้งแต่วันศุกร์นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะได้รับภารกิจนี้เนาะ สำหรับ การเล่น สิบห้า เกมนะคะ คือสูงสุด อพยพพร้อมเพื่อนร่วมทีมหนึ่งครั้งในเมโทรโย ใครที่ไม่เคยเล่นเลยไปดูได้นะ คลิปพี่เพิ่งลงไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับการเล่นเมโทรโยสำหรับมือใหม่ ไปดูกันได้ ไปไล่ฟาร์ม หนึ่งแสนนะคะ สูงสุด ห้าแสนนะ ได้ทรัพย์สินการขายก็คือออกมาที่หน้าล็อบบี้หลังจากที่เราไปวิ่งฟาร์มกันมาแล้วนะคะ แล้วก็เอามาขาย หนึ่งแสนกับ ห้าแสน เหมือนกัน กำจัดศัตรูหนึ่งคนด้วยโกรซ่า ภารกิจพวกนี้ก็คือเอาโกรซ่าทั้งนั้นเลยเนาะ สูงสุด หก คนนะคะ แล้วก็มีอารีนาสูงสุด สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบ อะไรล่ะ สองพันสี่ร้อย แต้ม ช่วยเพื่อน อืม อันนี้ก็เป็นอพยพอพยพในเมโทรนะคะ จริงๆไม่ทำมันก็ ถึง ยี่สิบห้า อยู่ดี รับความนิยมเพิ่ม อันนี้ก็จะมีบางคนนะคะที่สงสัยเนาะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน สำหรับการรับความนิยมนะคะ เราสามารถตกลงกับเพื่อนของเราในการแลกเปลี่ยนค่าความนิยม หรือจะเป็นที่แบบว่าได้แน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือปัดซ้ายไป ปัดซ้ายหรือปัดขวาวะ เออ นั่นแหละไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรา จะมีรูปกล่องของขวัญนะคะ แล้วก็มีลูกศรที่แบบว่าแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ย กดเข้าไปเลย เมื่อกดไปแล้วจะมาสู่หน้าแชทนะคะ เริ่มการแลกเปลี่ยน แล้วก็หาค่านิยมของเราให้ครบ หนึ่งหมื่น แต้มนะคะ เพื่อที่จะทำการแลกเปลี่ยน โอ้โห เกินเกิน เออ อย่างรถคันนี้ก็แค่ ห้า คันนะคะ มันจะมีรูปไฟนะคะ แล้วก็ หนึ่งหมื่น แต้ม อันนี้คือค่าความนิยม หนึ่งหมื่น แต้ม เมื่อได้แล้วเราก็กดแลกปุ๊บ ใครที่อยากจะแลกคืน เขาก็จะกดส่งแลกมา เราก็จะได้รับทันที หรือเราเห็นคนอื่นกดแลกอยู่ เราก็กดแลกได้เลย อย่างนี้นะคะ อันนี้คือรายการของขวัญก็คือมีคนแลกไปละ อย่างอันนี้ก็นะ ขึ้นมา สองพัน แล้วก็หาค่าอะไรที่มันได้ สองพัน เหมือนกันนะ กดแลกไป หรือจะเป็นแลกแบบว่าหลายๆชิ้นก็ได้นะคะ ถ้าอันไหนที่เรายังไม่ได้รับ เราก็มาดูตรงที่บันทึกการแลกเปลี่ยน มันก็จะมีตรงที่หมดอายุแล้วนะคะ ก็คือเรายังไม่ได้แลกเปลี่ยน เราก็สามารถกดคืนของขวัญของเรากลับมาได้ ก็ประมาณนี้แหละ อืม มาดูกันต่อนะคะสำหรับภารกิจที่ อาจจะมีหลายๆคนนั้นสงสัยกันเยอะเลยสำหรับการทำภารกิจแสดงโชว์ของไททัน อยู่ไหน อยู่ไหน การเข้าสู่พื้นที่การแสดงของไททัน เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูท้ายคลิปแล้วกันเนาะ จะมีกำจัดศัตรูหนึ่งคนขณะขับพาหนะก็คือขับรถเหยียบคนตุยนั่นเอง เคลื่อนที่เกิน สามพัน เมตรขณะขับพาหนะรถดาเซียของรถไททันเกวียน ก็นั่นแหละ <laughs> ก็ใครที่ยังไม่มี skin ก็สามารถให้เพื่อนของเรานะคะ สลับเป็น skin ไททันเกวียนก็ได้นะสำหรับรถ แล้วก็มีชุดตัวละครรีวายที่สวมใส่แล้วเอาไปฆ่าศัตรูนั่นเองนะคะ กรณีชุดเนี่ยเราสามารถขอยืมคนอื่นหรือว่าไปยิงคนอื่น แล้วก็ไปเก็บชุดเขามาใส่ก็ได้เหมือนกัน แปลงร่างเป็นไททันสามครั้ง ใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติสามครั้ง โจมตีก็คือใช้กด skill พุ่งหมุนตัวนะคะ การแต่งกายสำเร็จในขณะสวมออกก็คือชุดไททันเกราะนั่นเองนะคะ ห้าคน ยิงห้าคน นอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไร แล้วก็จะมีส่งของขวัญพื้นที่ส่วนตัวรีไวให้เพื่อนสามคน อ๋อ ก็คือของขวัญที่ได้รับในภารกิจนั่นเองนะคะ เนี่ย เนี่ย พวกเนี้ย อันนี้ก็คือจะต้องส่งให้เพื่อนของเราเท่านั้นนะคะ ถึงจะผ่าน สูงสุดก็น่าจะสามชิ้นใช่ไหม ประมาณนี้ทุกคน อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรน่าสงสัยละ สำหรับคะแนนภารกิจนะคะ กรณีที่เรา อัพไปจนถึงเลเวลยี่สิบห้าไปละ คะแนนส่วนที่เหลือที่เราในทำในหน้าของภารกิจ มันจะแปลงให้โดยอัตโนมัติเลยนะคะ เอ่อ เท่าไหร่นะที่พี่เคยบอกไป ขอไปหน้าวงล้อก่อน สิบต่อหนึ่ง ก็คือ สิบเหรียญ เดี๋ยวนะ สิบคะแนนต่อหนึ่งเหรียญลัคกี้ ก็อย่างทำภารกิจเนี่ย ทำภารกิจ กดไลค์เพื่อนร่วมทีมห้าครั้ง เราเพิ่งผ่านอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้คะแนนห้าสิบใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นเหรียญลัคกี้ให้ห้าเหรียญนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ทุกคน ใครมีข้อสงสัยอื่นนอกเหนือจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เนาะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตะลุยกันต่อกับภารกิจ เอ่อ อะไรนะ ไปชมการแสดงของไททันมหึมาในโหมดคลาสสิกอีเวนต์เท่านั้นนะคะ จะไปแบบจัดอันดับหรือไม่จัดอันดับกันได้ Let's go เมื่อเราเข้าสู่เกมแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยลงจากเครื่องแล้วไปยังตำแหน่งเมืองคาเมชกิทันที ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันเนาะ ปกติเรียกแค่เมืองด้านบนสุดนะคะ ก็ไปยังตำแหน่งนี้เลยทันทีเลยนะคะ เพราะว่าการแสดงเนี่ยเขาจะโชว์ในเวลาก่อนวงจะบีบประมาณ สองนาทีห้าสิบนะคะ ถ้ากรณีไปแล้วไม่เจอวิวที่มีเรือนะคะ เป็นจำนวนมากณกลางทะเลแบบนี้ก็ให้ออกเกมแล้วเข้ามาใหม่ เพราะว่ามันจะเป็นการสุ่มเกิดนั่นเองนะคะ แล้วก็เราก็รอสักครู่หนึ่งก็จะมีไททันมาฮือมาปรากฏตามเวลาที่เขาแจ้งเลย ใครอยากได้ภาพสวยๆก็อย่าลืมกดปรับกราฟิกก่อนเข้าเกมด้วยนะจ๊ะ ไปละ บุยบุย